สวัสดีทุกคนนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว GUREN SEITEN ที่มาในรูปแบบของ Plastic Model Kit จากของค่าย Bandai นะครับ เป็นสินค้า Premium Bandai ที่วางจำหน่ายในราคา สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ เยนครับ ในส่วนของหน้ากล่องด้านบนส่วนนี้นะครับ จะมีทั้งโลโก้ของ Code Geass Scale HG หนึ่งต่อสามสิบห้า GUREN Type-08 Elements SEITEN นะครับ รวมถึง GUREN SEITEN ที่เป็นรูปอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ด้านข้างกล่องฝั่งนี้นะครับก็ยังมีลูกเล่นต่างๆของตัว GUREN SEITEN ทั้งแขนข้างขวาตรงส่วนเท้า missile pod ส่วนปีกนะครับ มีดที่ติดอยู่ช่วงด้านหลังนะครับ แล้วก็ slash ฮาเคนนะครับ อาวุธที่ให้มาทั้งหมดตรงส่วนนี้ อีกด้านข้างหนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งประวัติแล้วก็ข้อมูลของคนขับ แล้วก็ตัว GUREN SEITEN รวมถึงรูปที่ยืนอยู่ทางด้านหน้าด้านหลัง ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นฉากแอคชั่นต่างๆในอนิเมะด้วยนะครับ อีก สอง ด้านที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนกับฝากล่องด้านบน แต่เป็นรูป close up มากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของการรีวิวแผงนะครับ ผมจะทำการรีวิวไว้แบบคร่าวๆ ก็ลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับสำหรับวิธีการประกอบนะครับ จะให้มาเป็นแบบแผ่นพับครับ โดยที่หน้าแรกนะครับ ด้านบนก็จะเป็นวิธีการประกอบขั้นพื้นฐาน ต่อมาจะเป็นจำนวนแผงที่ให้มาทั้งหมด สิบสี่ แผงสติกเกอร์ สอง แบบนะครับ ปีกจะให้มา สอง ข้างครับ ข้างละ สอง อันนะครับสำหรับขั้นตอนการประกอบนะครับ เราจะเริ่มประกอบตั้งแต่ส่วนหัวเราก็ตามด้วยลำตัวนะครับ ต่อมาจะเริ่มประกอบตั้งแต่แขนข้างขวาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยแขนข้างซ้ายนะครับ หน้าต่อมาก็จะเป็นวิธีการประกอบขาทั้งสองข้างนะครับ และหน้านี้นะครับก็จะมีการประกอบช่วงเอวส่วนนี้ แล้วก็นำแต่ละส่วนมารวมกลายเป็น GUREN SEITEN นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นส่วนปีกแล้วครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการนำปีกแสงเข้ามาใส่กับแกนข้อต่อตรงส่วนนี้นะครับ เราก็นำมาติดเข้ากับ GUREN SEITEN ได้เลยครับสองหน้าสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของอาวุธครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่ missile pod เข้ามาเป็น เอ็ม วี เอส Missile Vibration Sword การนำเส้นลวดมาติดเข้ากับแขนข้างขวานะครับ พร้อมกับ Slash Haken ตรงส่วนนี้ โดยจะมีการให้ขนาดลวดที่เราต้องการใช้มาด้วยนะครับ หน้าหลังสุดตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะมีทั้งประวัติแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดของตัว GUREN SEITEN เลยนะครับ ข้อมูลของคนขับคาเรนโคซุกิก็มีด้วยนะครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็น Color Guide นะครับ แผงแรกนะครับก็จะเป็นแผง A จะมีทั้งสีส้มตรงส่วนนี้ สีเทาเข้มตรงส่วนนี้นะครับ ตรงใบดาบ เอ็ม วี เอส ตรงนี้จะเป็นสีแดงออกเงา รวมถึงผ้าใสสีเขียว สอง ชิ้นนี้นะครับ ก็จะมีทั้งส่วนลำตัวแล้วก็แขนข้างขวานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแผง บี หนึ่ง จนถึง บี สี่ นะครับ จะเป็นชิ้นส่วนเกราะด้านนอกที่เป็นสีแดงทุกแผงเลยครับ แผง ซี หนึ่ง และแผง ซี สอง นะครับ จะเป็นสีแดงเข้มแบบเลือดหมูนะครับ ก็จะเป็นเกราะด้านนอกเช่นกันนะครับ แผง ดี หนึ่ง และแผง ดี สอง นะครับ จะเป็นสีเทา โดยจะเป็นทั้งส่วนข้อต่อเกราะด้านนอกแล้วก็อาวุธครับ แผง อี หนึ่ง และแผง อี สอง นะครับ จะเป็นชิ้นส่วนของบริเวณใบหน้า แล้วก็จะเป็นทั้งสีฟ้าแล้วก็สีขาวครับ แผง F นะครับได้มา สอง แผง โดยจะเป็นสีทองแบบ Extra Finish ครับ และยังมีการให้แผง พี ซี มา หนึ่ง แผงนะครับสำหรับปีกที่ให้มา สอง ขนาดนะครับ จะมีการทำลวดลายสีขาวตามขอบด้วยครับสำหรับตัวลวดที่ให้มานะครับ คิดว่ามีความยาวมากกว่าที่เราจะต้องใช้ตามที่คู่มือระบุไว้ด้วยนะครับ สติกเกอร์ที่ให้มานะครับจะมี สอง แบบเป็นแบบ G-Well สติกเกอร์ที่มีความนูนนะครับแล้วก็สติกเกอร์ปกตินะครับก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวแผงในส่วนต่อไปคือหลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวตั้งแต่ตัว GUREN SEITEN ก่อนเลยครับสำหรับส่วนสูงของตัว GUREN SEITEN นะครับจะอยู่ระหว่าง สิบสี่ถึงสิบห้า เซนติเมตรครับและก่อนอื่นนะครับผมจะขออนุญาตถอด backpack ออกจากตัว GUREN SEITEN ก่อนนะครับและจุดที่ติดสติกเกอร์ของตัว GUREN SEITEN นะครับจะมีทั้งหมด ห้า ตำแหน่งตำแหน่งแรกก็จะเป็นสติกเกอร์สีส้มตรงส่วนนี้นะครับดวงตาทั้งสองข้างแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์สีเงินที่อยู่ด้านในพลาสติกสีเขียวตรงหน้าอกสองชิ้นครับแล้วก็ยังมีการติดสติกเกอร์สีเขียวโทนเมทัลลิกทั้งหมด สี่ ตำแหน่งบริเวณ เอ็ม วี เอส ด้วยครับจุดขยับจุดแรกก็จะเป็นตรงส่วนหัวตรงนี้จะเป็น ball joint นะครับทำให้หมุนไปมาได้มีมุมก้มแล้วก็มีมุมเงยได้ด้วยนะครับอีกทั้งเอียงไปทางด้านข้างตรงส่วนนี้ก็ได้ครับและตรงกลางลำคอส่วนนี้ก็จะเป็น C-clip ครับทำให้เราสามารถก้มได้มากยิ่งขึ้นครับและตรงส่วนใต้คอที่ติดกับช่วงลำตัวส่วนนี้ก็จะเป็น ball joint นะครับทำให้โยกไปมาเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้นต่อมาจะเป็นช่วงลำตัวนะครับจุดแรกก็จะเป็นหน้าอกครับมีมุมก้มได้ไม่มากนะครับแล้วก็ตามด้วยช่วงหน้าท้องตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นข้อต่อแบบ ball joint ครับทำให้เราหมุนไปมาแบบนี้ได้เอียงไปทางด้านข้างก็ได้นะครับแล้วก็มีมุมก้มเข้ามาเพิ่มด้วยแล้วก็มุมเงยได้อีกด้วยครับอีกทั้งตรงส่วนหน้าท้องที่ติดกับช่วงหว่างขาส่วนนี้ก็ยังหมุนไปทางด้านข้างได้ครับต่อมาจะเป็นข้อต่อส่วนแขนนะครับเริ่มตั้งแต่ติดกับลำตัวเลยครับทำหน้าที่หมุนมาในแนวนอนนะครับหมุนมาทางด้านหน้าด้านหลังได้แล้วก็ต่อมานะครับก็จะหมุนขึ้นกับหมุนลงได้นะครับและข้อต่อตรงส่วนหัวไหล่ส่วนนี้นะครับก็จะเป็น ball joint ครับทำให้หมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็ทำหน้าที่โยกขึ้นกับโยกลงโยกมาทางด้านหน้าด้านหลังได้ด้วยนะครับตรงเกราะหัวไหล่เราจะสามารถกางขึ้นได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนไปทางด้านหลังได้อีกครับข้อต่อส่วนต้นแขนส่วนนี้นะครับจะค่อนข้างแน่นแต่ว่าจะหมุนได้ไม่มากครับส่วนข้อศอกเราสามารถงอได้ขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปทางด้านหลังได้ประมาณนี้ครับส่วนแขนที่ติดอยู่กับใต้ข้อศอกส่วนนี้นะครับจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบ ball joint นะครับทำให้หมุนไปมาได้โยกไปทางด้านหน้าด้านหลังด้านข้างก็ได้นะครับข้อมือข้างซ้ายส่วนนี้นะครับจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบ ball joint ครับทำให้หมุนไปมาแบบนี้ได้โยกขึ้นโยกลงได้นะครับแล้วก็โยกไปทางด้านข้างได้นะครับต่อมาจะเป็นแขนข้างขวานะครับเริ่มตั้งแต่ติดด้านในลำตัวส่วนนี้จะทำหน้าที่หมุนมาทางด้านหน้าก็ด้านหลังได้นะครับต่อมาก็จะทำหน้าที่หมุนขึ้นกับหมุนลงได้ด้วยครับและแกนหัวไหล่ส่วนนี้นะครับก็ยังเป็น ball joint ด้วยนะครับทำให้หมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็โยกไปมาได้ด้วยนะครับตรงเกราะหัวไหล่เราสามารถกางขึ้นมาได้สูงประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนมาทางด้านหน้าแล้วก็ไปทางด้านหลังได้ด้วยนะครับและชิ้นส่วนที่เป็นกรอบสีแดงส่วนนี้นะครับก็ยังเป็น ball joint ครับเพียงแต่ว่าตรงส่วนนี้จะหมุนได้ไม่มากนะครับแล้วก็ดันขึ้นกับกดลงได้นิดหน่อยนะครับส่วนต้นแขนตรงนี้นะครับก็ยังหมุนไปมาได้ครับส่วนข้อศอกข้างขวานะครับจะแบ่งจุดขยับเป็นสามจุดโดยที่จุดแรกจะอยู่ตรงนี้และจุดที่ส สอง ตามด้วยจุดที่ สาม ส่วนนี้นะครับและทุกจุดก็จะทำหน้าที่หมุนมาทางด้านหน้ากับด้านหลังได้นะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็เช่นกันครับส่วนด้านล่างสุดตรงนี้นะครับจะหมุนได้น้อยที่สุดครับตรงข้อมือส่วนนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นแกนหมุนนะครับและตรงฝ่ามือส่วนนี้ก็จะเป็นข้อต่อแบบ C-clip ครับหมุนไปมาได้นิ้วมือข้างขวาทั้งห้านิ้วนะครับการเคลื่อนไหวจะแยกออกจากกันโดยจะเป็นบอลจอยทั้งหมดเลยนะครับโดยเราจะสามารถหมุนเข้าหมุนออกได้นะครับดันขึ้นดันลงได้หมดเลยครับและนอกจากนี้ยังมีการติด จี วี แอล สติ๊กเกอร์สีแดงตรงกลางฝ่ามือส่วนนี้ด้วยข้อต่อตรงแกนวางขาส่วนนี้นะครับจะเป็นแกนหมุนทั่วไปหมุนมาทางด้านหน้าแล้วก็ไปทางด้านหลังก็ได้นะครับอีกทางกลางมาทางด้านข้างได้แต่ถ้าเราต้องการที่จะกางได้มากยิ่งขึ้นเราจะต้องหมุนแกนตรงวางขาส่วนนี้ลงมาก่อนนะครับเพื่อทำให้ส่วนนี้กางออกมาได้มากยิ่งขึ้นครับและส่วนเกราะต้นขาส่วนนี้นะครับก็ยังหมุนไปมาได้เกราะสีแดงตรงส่วนหัวเข่านี้นะครับจะหมุนขึ้นกับหมุนลงได้ตรงส่วนหัวเข่านะครับเราจะงอได้ประมาณนี้ก่อนครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะงอได้มากยิ่งขึ้นเราจะต้องมาหมุนแกนข้อเท้าตรงส่วนนี้เพื่อนำด้านหลังขาส่วนนี้ลงมานะครับเราก็ทำการงอใหม่นะครับจะทำให้ส่วนด้านหลังขาส่วนนี้ขึ้นไปแนบชิดกับบริเวณต้นขาได้เลยครับแล้วก็ตรงบริเวณหลังขาส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการเคลื่อนไหวบอลจอยทำให้หมุนไปมาได้โยกขึ้นโยกลงโยกไปทางด้านข้างก็ได้นะครับและล้อตรงนี้ก็ยังหมุนได้ด้วยครับส่วนข้อเท้านะครับเราก็จะหมุนเข้าด้านในแล้วก็หมุนออกด้านนอกได้นะครับแล้วก็กดลงได้แล้วก็ดันขึ้นก็ได้ครับอีกทั้งตรงส่วนนี้ก็จะมีบอลจอยมาช่วยในการหมุนไปได้สามร้อยหกสิบองศาด้วยครับส่วนที่เป็นเกราะหน้าเท้าส่วนนี้นะครับเราสามารถหมุนขึ้นกับหมุนลงได้นะครับหน้าเท้าก็หมุนขึ้นหมุนลงได้แล้วก็หมุนไปมาในแนวนอนได้ด้วยครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ part เปลี่ยนแล้วก็อาวุธครับเริ่มตั้งแต่ backpack กันเลยนะครับจุดแรกตรงส่วนนี้เราสามารถแกะออกมาได้จะเห็น missile port หรือช่องยิง missile นะครับต่อมาจะเป็นขั้นตอนในการติดปีกแสงนะครับโดยขั้นตอนแรกเราแค่นำตรงชิ้นส่วนนี้นะครับถอดขึ้นมาก่อนครับแล้วเราก็นำแกนปีกแสงส่วนนี้นะครับมาเสียบเข้ากับรูตรงส่วนนี้โดยจะเป็นจุดหมุนด้วยนะครับแล้วก็วิธีการสังเกตว่าด้านไหนคือด้านหน้าเราจะต้องเอาชิ้นส่วนตรงนี้นะครับที่เล็กกว่าหันมาทางด้านหน้าครับส่วนข้างเราก็นำมาติดเข้ากับรูส่วนนี้ได้เหมือนกันเลยครับและสำหรับตัวแกนปีกแสงนะครับก็ยังมีจุดขยับนะครับเริ่มแต่จุดแรกจะหมุนในแนวตั้งครับขึ้นมาได้สูงประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็หมุนลงได้ครับจุดต่อมานะครับจะเป็นเกราะสีแดงตรงกลางส่วนนี้นะครับหมุนมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนไปทางด้านหลังได้นะครับแล้วก็หมุนในแนวนอนอย่างนี้ได้ด้วยครับต่อมาก็จะเป็นเกราะด้านนอกสุดตรงส่วนนี้นะครับเราสามารถกางขึ้นมาได้ประมาณนี้แล้วก็มีจุดหมุนมาทางด้านหน้าด้านหลังได้ด้วยครับแล้วก็หมุนในแนวนอนอย่างนี้ได้นะครับสำหรับมือที่ให้มาเปลี่ยนนะครับก็จะมีแต่มือข้างซ้ายครับจะเป็นลักษณะกางนิ้วออกจากกันครับโดยที่วิธีการเปลี่ยนนะครับเราแค่นำมืออันเก่าออกมาแล้วก็ใส่มืออันใหม่เข้าไปแทนที่เดิมได้เลยครับต่อมาจะเป็นอาวุธชิ้นแรกนะครับ Messer Vibration Sword หรือ เอ็ม วี เอส ครับสำหรับแบบแรกที่เสียบอยู่ในฝักนะครับจะมีแกนให้เราไปเสียบติดเข้ากับด้านหลังเอวของตัว GUREN SEITEN ตรงส่วนนี้ได้เลยครับและอีกแบบที่ให้มานะครับจะเป็นตอนที่ถอดออกจากฝักดาบครับสำหรับวิธีการถือนะครับเราจะต้องใช้มือที่เป็นลักษณะกำหมัดส่วนนี้นะครับโดยที่ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องแยกตรงหลังฝ่ามือกับส่วนนิ้วออกจากกันครับ โดยสำหรับเกาะหลังฝ่ามือส่วนนี้นะครับจะมีแกนที่เราจะต้องนำมาติดเข้ากับด้ามจับของ เอ็ม วี เอส แบบนี้ครับนำส่วนที่เป็นนิ้วมือนะครับมาติดเข้ากับเกาะหลังฝ่ามือแล้วก็นำมาติดเข้ากับข้อมือส่วนนี้ได้เลยครับและอย่าลืมนำด้ามจับดาบ เอ็ม วี เอส ที่อยู่ในฝักดาบส่วนนี้ออกมาด้วยนะครับโดยสำหรับตัว เอ็ม วี เอส ที่ให้มาทั้งสองแบบจะเป็นลักษณะชิ้นส่วนดัมมี่ครับอาวุธอย่างที่สองนะครับจะเป็นสแลชฮาเคนจะให้มาสองข้างครับสำหรับตำแหน่งที่เราจะนำสแลชฮาเคนมาติดนะครับจะอยู่ระหว่างข้อต่อส่วนแขนกับส่วนลำตัวนะครับจะมีให้ติดทั้งสองข้างเลยครับโดยเมื่อนำมาติดแล้วเรายังสามารถหมุนมาทางด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็หมุนในแนวนี้ได้ด้วยครับต่อมาจะเป็นวิธีการเปลี่ยน part ของ Slash Haken โดยที่ขั้นตอนแรกนะครับเราจะหมุน Slash Haken มาทางด้านหน้าเราก็ดึงส่วนนี้ออกมาก่อนนะครับเราก็แยกชิ้นส่วนของ Slash Haken ออกมาเป็นสามชิ้นนะครับแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนที่เป็นแกนกลางส่วนนี้นะครับนำ Slash Haken ที่อยู่ด้านข้างอันเดิมนะครับมาติดได้เลยทั้งสองข้างครับแล้วเราก็จะนำชิ้นส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับมาติดเข้าแทนที่เดิมตำแหน่งที่เคยติด Slash Haken นะครับและสำหรับตัวลวดนี้นะครับเราสามารถดัดได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยครับอาวุธอย่างที่สามนะครับ Radiation Propulsion หรือแขนข้างขวาครับจะมี part ไม้เปลี่ยนสองแบบครับแบบแรกนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องนำมือส่วนนี้ถอดออกมาแล้วก็เป็นข้อแขนส่วนนี้นะครับออกมาด้วยแล้วเราก็จะใช้ชิ้นส่วนนี้นะครับติดเข้าไปแทนข้อแขนเดิมโดยที่ที่มีแกนด้านในนะครับจะต้องอยู่ระหว่างด้านบนกับด้านล่างของแกนแขนส่วนนี้ครับแล้วก็นำมือส่วนนี้นะครับเสียบติดเข้าไปกับแกนแขนได้เลยครับโดยจะได้เป็นท่าตอนที่กำลังปล่อยพลังงานจากแขนข้างขวาครับวิธีการเปลี่ยนแบบที่สองนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะนำชิ้นส่วนที่เป็นแขนเกาะสีแดงส่วนนี้ถอดออกมาจากส่วนศอกก่อนครับแล้วเราจะนำชิ้นส่วนที่เป็นทรงกระบอกตรงนี้นะครับติดเข้าไปกับตำแหน่งเดิมกับเมื่อกี้นี้ครับและชิ้นส่วนอีกด้านนะครับเราก็จะนำติดเข้าไปกับเกราะสีแดงส่วนนี้ได้เลยครับและนอกจากนี้นะครับยังมีรูให้เราเสียบติดเข้ากับฐานโดยสำหรับตัวฐานที่เราติดนะครับจะต้องซื้อแยกครับและนอกจากนี้นะครับตัวลวดที่เรานำมาติดเข้ากับแขนข้างขวาส่วนนี้ก็ยังสามารถดัดได้อย่างอิสระด้วยนะครับ
โดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับตั้งแต่รอยตัดออกจากแผงถึงจะไม่มี undergate เลยแต่ก็จะมีแค่บางส่วนที่จะเห็นรอยตัดได้ชัดเพราะว่าส่วนใหญ่รอยเกรดจะเป็นมุมอับสายตาหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วครับโดยที่การประกอบก็จะมีการนำชิ้นส่วนมาติดทับกันและสำหรับส่วนที่เป็นรอยผ่ากลางบางส่วนก็จะมีการทำร่องตรงรอยประกบก็จะทำให้เป็นรายละเอียดตามเกาะแต่ละส่วนแทนที่จะเห็นเป็นรอยผ่ากลางครับการแยกสีทำมาได้ดีทีเดียวครับเพราะว่ามีการใช้สติกเกอร์เพียงแค่ห้าชิ้นสำหรับตัว GUREN SEITEN สำหรับจุดขยับสามารถจัดท่าได้ตามการเคลื่อนไหวแบบอนิเมะเลยครับสำหรับการใช้ชิ้นส่วน พี ซี จุดแรกจะไว้สำหรับติดฐานแต่อีกตำแหน่งก็จะเป็นแขนข้างขวาซึ่งตรงจุดนี้จะต้องระวังในระยะยาวครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีแกนข้อต่อที่เป็น ball joint ระหว่างช่วงหน้าท้องกับช่วงหน้าอกก็จะมีความแน่นอยู่พอสมควรครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะจัดท่าตรงนี้ได้อย่างอิสระแนะนำให้ใช้กระดาษทรายขัดครับส่วนที่เป็นดัมมี่ผมคิดว่าเนื่องจากเป็นการกำหนดสเกลที่ไม่ได้ใหญ่เลยยากที่จะทำให้สมจริงครับหรือถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและถ้าใครชอบสไตล์การอย่างผมอย่าลืมกด Like กด Share และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ